สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับช่างบินรถมือสองนะครับวันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาดู Toyota Hilux Tiger นะครับคันสีเขียวหัวเดี่ยวคันนี้นะตามที่คอมเมนต์มานะครับว่าอยากจะดูนะครับผมก็จะมารีวิวให้เพื่อนได้ชมกันนะสำหรับเพื่อนๆอยากจะดูคันไหนคอมเมนต์มานะผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับผมก็ตอบทุกคอมเมนต์เหมือนกันนะครับนะผมก็จดไว้อยู่ใครอยากดูคันไหนเนาะแต่เจอคันไหนก่อนก็จะมารีวิวให้เนาะโอเค เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีหนึ่งที่รถเลยนะครับเนาะโอเคเพื่อไม่เสียเวลา ก็คันนี้นะครับเป็น Toyota Hilux Tiger นะครับปีสองห้าสี่สองนะครับคันนี้นะนี่ครับวันจดทะเบียนนะครับ สีเขียวนะครับคันนี้ตรงเล่มนะครับนี่นะ สีสวยนะครับคันนี้เป็นหัวเดียวนะครับคันนี้รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับอืมครับเพื่อนๆอยากจะดูมุมไหนก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้เหมือนเดิมนะครับ นะสำหรับ เอฟ ซี นะครับขอมาได้เลยนะไม่มีปัญหานะครับ นะมุดให้ดูกันจะจะครับ ส่ง เอฟ ซี นะนี่นะ อืม ใต้ถงใต้ท้อง ครับ คันนี้เป็นสีเขียวนะครับสำหรับใครที่ชอบสีเขียวรถมาแล้วนะครับคันนี้ เป็นป้ายเพชรบูรณ์นะคันนี้นะครับเป็นป้ายเพชรบูรณ์นะครับ อ่าเป็นป้ายเพชรบูรณ์นะ นี่นะ บลหกสี่แปดหกนะครับเลขสวยด้วยคันนี้อืมครับ คันนี้นะ คันนี้มียางอะไหล่หนึ่งเส้นนะครับ อ่า อ่า ตาม นะครับ โอเค นี่ครับ อยากดูมุมไหนก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะครับที่ผมจะมางัดแงะให้ดูให้
มันเป็นฝุ่นเป็นฝุ่น
นี่ครับ
ไม่มีผุไม่มีผุ
โอเคไม่ผุนะ
เป็นฝุ่นเฉยๆ
นะครับกล้ามขึ้นกันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าจังหวะยกนี่ก็คือใช้
เป็นฝุ่น
หนุ่มอายุ อายุเหลือน้อยนะครับ นี่นะ อืม กระจกไม่แตกไม่ร้าวนะครับคันนี้ นะสวยๆเลย นี่นะ อืมนี่ผมขอรีวิวนิดนึงนะเดี๋ยวจะแจ้งราคาให้ทราบนะครับ อ่า นี่นะครับ สภาพโดยรวมภายนอกโอเคนะครับตอนนี้เดี๋ยวพามาดูพรบนะครับนี่นะ สองห้าหกสี่นะครับนี่นะครับสามสิบพยสองห้าหกสี่ยังไม่ขาดนะ ยังไม่ขาดนะครับคันนี้นะ อ่านะครับ สามารถโอนเปลี่ยนชื่อเป็นเจ้าของใหม่ได้ทันทีนะครับสำหรับใครที่ซื้อไปก็ไม่มีปัญหานะครับคันนี้ อ่า นี่นะครับใต้ท้องใต้ท้องนะครับ น้ำมันไม่หยดไม่ย้อยนะครับเครื่องแห้งๆนะ เดี๋ยวผมพามาดูภายในนะครับ นะ สีเขียวคันนี้ นี่ครับเปิดประตูออกมานะครับคันนี้เป็นกระจกมือหมุนนะนะครับคันนี้เป็นกระจกมือหมุนนะครับ อ่าสภาพเบาะโอ้เบาะเบาะใหม่นี่นะ เบาะดีนะครับคันนี้ เดี๋ยวผมพามาดูภายในดีกว่านะครับ อันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับเป็นเกียร์ปกตินะ ครับ อืม จะได้ไหม อืมครับมีเครื่องเสียงด้วยนะครับคันนี้โอเค สตาร์ทง่ายนะครับคันนี้อ่ะ สตาร์ทง่ายแอร์มีครับคันนี้ อืมครับภายในก็จะประมาณนี้นะครับ เบรกมือใช้ได้นะครับอ๋อกระจกไม่แตกไม่ร้าวนะครับสตาร์ททีเดียวติดนะ อ่าครับ ต่อไปในก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมพาไปดูเครื่องนะ อ่าครับนี่เนาะ โอเคภายในก็ประมาณนี้ ถ้าอยากจะดูมุมไหนก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะ อืมภายในก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวพาไปดูเครื่องยนต์ ครับ ก็ประมาณนี้นะ นี่นะครับ ภายในก็ประมาณนี้ครับกระจกไม่แตกไม่ร้าวนะครับ อืมเนี่ย เห็นนะครับ ประตูปิดสนิทนะครับ นี่ครับประตูปิดสนิทไม่มีปัญหานะครับ อ่าครับ เครื่องเย็นมาก นะครับ โอเคนะน้ำไม่ดันนะครับ โอเคนะเครื่องปกตินะครับคันนี้เครื่องดีนะ ปิดปิดปิด อืม นี่ครับ นี่นะสภาพดีนะครับคันนี้เครื่องดีนะคันนี้นะครับ โอเค ก็คันนี้นะครับ เจ้าของรถนะครับเขาเสนอราคาที่หนึ่งแสนบาทถ้วนนะสามารถโทรมาคุยกับเจ้าของรถเขาได้โดยตรงนะครับสามารถโทรมาต่อรองกับเขาได้โดยตรงเลยนะครับไม่ต้องผ่านผมเนาะผมจะแปะเบอร์เจ้าของรถไว้ที่ชื่อคลิปนี้นะนะครับก็โทรมาคุยกับเขาได้นะรถคันนี้อยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อยู่อำเภอหล่มสักนะครับ นี่นะเป็น Toyota Hilux Tiger หัวเดียวนะครับคันนี้ นะ สภาพใช้งานพร้อมใช้งานนะครับโอเคก็สำหรับใครที่อยากจะเข้ากลุ่มไลน์สำหรับซื้อรถมือสองนะครับเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะนะครับเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ยังไงก็เข้ามาได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะไปถ่ายคันอื่นก่อนยังไงกดติดตามไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันคลิปหน้าคือถ้าไม่อยากพลาดกดกระดิ่งไว้กดติดตามไว้นะครับผมจะมีรถใหม่ๆแบบนี้มาให้เพื่อนๆชมอีกเนาะ โอเคก็เพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมขอจับ จบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวไปถ่ายคันอื่นก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ